เงียบเงียบเงียบ กัดกัดกัดเนี่ยมันไล่มันไม่กัด กัดกัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วครับมาแล้วครับอ่า เอาจนได้ครับโอ้โห กัดยากกัดเย็นครับมาแล้วแต้มแรกครับ เช้าเช้าครับนี่ครับ ไอโบนะครับ สามจุดห้า เซนครับ โอ้ปลากัดยากมากเลยครับ ไล่ไม่ค่อยจะกัดนะครับไล่ มาแล้วแต้มแรกครับเช้าครับมีตัวเป็นโดนนะครับ ไอโบ สามจุดห้า นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกภาพครับเจอกันอีกแล้วนะครับทุกๆเช้านะครับโอ้โหวันนี้อากาศดีๆครับเย็นๆสบายๆครับไม่เย็นมากนะครับ ตอนเช้าเนี่ยมีตัวเป็นโดนนะครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ ไอโบครับ สามจุดห้า เซนนะครับ มาแล้วแต้มแรกเช้าครับเดี๋ยวติดตามผลงานไปเรื่อยๆครับวันนี้จะได้สักกี่แต้มนะครับในยามเช้าๆอากาศ เย็นสบายๆครับไม่ร้อนนะครับ อากาศอย่างนี้ปลากัดยากมากเลยครับเราต้องตื้อกันหน่อยครับ ครับเดี๋ยวชมกันเรื่อยๆครับ ยอดครับ อยู่ครับอยู่แล้วครับโอ้โหติดติดอยู่ครับโอ้โหลงปุ๊บกัดปั๊บเลย ลงปุ๊บกัดปั๊บเลยครับโอ้โหเต็มปากเต็มคำครับ โอ้โห แน่นอนครับไม้เดียวเลยครับ ก็ปลาก็มีลักษณะอย่างเงี้ยครับ ตัวเยอะเยอะเลยครับ <coughs> เต็มปากเต็มคำครับไอโบนะครับ ไอโบ สามจุดห้า นะครับนะครับก็อยู่แถวบ้านครับถนนจักรยานนะครับก็มีคนปั่นจักรยานเยอะแยะนะครับออกมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ มาอีกแต้มครับก็เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับวันนี้จะได้สักกี่แต้มครับ ในสภาพอากาศแบบนี้นะครับ สบายๆครับสวัสดีครับเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับ